การประกาศงดเยี่ยมคนไข้ การตั้งจุดคัดกรองนับ 10 จุด การเสริมพื้นที่แยกตรวจสอบประวัติร่างกาย การหมุนเวียนเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันโควิด ส่งทีมแพทย์ประจำโรงพยาบาลสนาม คือการทำงานทั้งตั้งรับและเชิงรุก หลังจันทบุรีมีประสบการณ์รักษาผู้ติดเชื้อโควิดครั้งแรก แม้ยามนี้จะอยู่ในพื้นที่สีแดง พื้นที่ควบคุมสูงสุด แต่ขวัญและกำลังใจนักรบเสื้อกราวก็ยังเต็มร้อย
สำหรับในการระบาดระลอกใหม่นี้นะครับ เราก็ใช้ เรียกว่าใช้รูปแบบเดิมมาเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โรงพยาบาลปกเกล้าของเรา เขาเรียกว่าได้ตั้งศูนย์ EOC ขึ้นมาเลย เพื่อจัดการแก้ไขปัญหาโควิดทุกวันนะฮะเราไม่มีวันหยุด ในส่วนบริการเองนะครับ เราก็มีทั้งที่เราทำนอกโรงพยาบาลและก็ในโรงพยาบาลนะฮะ ในส่วนนอกโรงพยาบาลนะครับ เราก็ไป คัดกรองไป ตรวจเชิงรุกนะครับ ในกลุ่มเสี่ยง นะครับ ซึ่งเราก็มีหลายกลุ่มนะฮะทั้งในกลุ่มที่ ในส่วนของการพนัน ในส่วนของแรงงานข้ามชาติ เราก็ไปทำการเชิงรุกนะฮะสำหรับคนเจ้าที่เราที่ทำงานเหนื่อยล้ายังไม่อยากกลับบ้านหรือกลับบ้านไม่สะดวกก็จะมีที่นอนให้ ตรงนี้เราก็ เป็นสวัสดิการที่เราให้ อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะ ในกระทรวง มีระเบียบที่จะให้ค่าตอบแทน 2 เท่า อันนี้เราก็เพิ่มให้ เพียงพอครับก็เป็นนโยบายจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่บอกว่าให้เราสต็อกของไว้ไม่ต่ำกว่า 2 เดือนนะครับขณะนี้พระปกเกล้าเองเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเรายังมี 2 เดือนนะฮะ เมื่อวานนี้เองนะฮะกระทรวงสาธารณสุขได้ส่งทรัพยากรมาให้เรานะฮะเพิ่มอีก 2 เดือน ตอนนี้เรามีอยู่ 3-4 เดือนในการจัดการของโควิด
ชุด PPE และชุดที่รัดกุมสำหรับทีมนักรบเสื้อกราว คือชุดปฏิบัติงานสูงสุดเมื่อต้องเข้าใกล้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 แต่ด้วยใจและหน้าที่ที่มาก่อนความกลัว แต่ก็ไม่ประมาท เพราะยังมีอีกหลายชีวิตที่ยังต้องพึ่งพาการรักษาจากทีมนักรบเหล่านี้ แม้จะเหน็ดเหนื่อย หิว ท้อบ้าง แต่ด้วยใจที่ต้องการให้ผู้ติดเชื้อหายขาด ลดการแพร่ระบาด จึงทำให้ยังคงมีรอยยิ้มและสู้กันต่อไป
บุคลากรแล้วก็ทุกๆคนในโรงพยาบาลเนี่ยทำงานกันอย่างแบบว่าอุทิศตนต้องใช้คำนี้เลยครับเรามีหน้าที่เป็นอะไรแต่เราช่วยงานทุกอย่างเท่าที่เราช่วยได้นะครับ สำหรับท่านที่รู้ตัวท่านเนี่ยมีความเสี่ยงเราขอร้องเลยครับว่าท่านต้องมาตรวจก็ขอร้องอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อรอผลตรวจนะครับควรจะกลับไปที่บ้านนะครับไม่ควรจะเดินทางหรือไปที่ไหนเพราะว่าถ้าท่านผลตรวจ positive ขึ้นมาเนี่ยการกระจายของโรคมันก็จะมากขึ้น หมอทีมหนึ่งที่เข้าไปดูแลผู้ป่วยหนักเนี่ยใช้อย่างน้อย 3-4 คนนะครับถ้าท่านเคยเห็นในข่าวเนี่ยเราจะต้องแต่งทั้งหมดเลยนะครับเวลาเข้าไปทีเนี่ยเหงื่อเนี่ยออกชนิดที่ว่าออกไปถึง เปียกชุ่มไปทั้งตัวจนถึงชุดชั้นในเลยก็ว่าได้นะครับหน้าเนี่ยก็จะมีรอยอย่างที่ท่านเห็นในข่าวเนาะ แต่เป็นสิ่งที่เรายินดีทำเพราะเราเต็มใจเราอยากช่วยเหลือคนไข้เราอยากช่วยเหลือจังหวัดและประเทศชาตินะครับตอนนี้เราก็ขอวิงวอนนะครับในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งนะครับอยากให้ท่านช่วยเหลือเรานะครับเพราะเราในฐานะที่เป็นบุคลากรนะครับทางการแพทย์เนี่ยเราทำเต็มที่ครับ
จันทบุรีคือ1ใน 28 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดแม้จะฟังดูน่ากลัวแต่ด้วยองค์ความรู้ที่ได้จากการระบาดในครั้งแรกจึงทำให้ทีมนักรบเสื้อกราววางแผนการป้องกันรักษาได้เป็นอย่างดีคัดแยกกลุ่มเสี่ยงเป็นระดับเขียวเหลืองแดงแยกพื้นที่อย่างชัดเจนภาพสะท้อนของการทำงานจากทีมแพทย์จึงเป็นสิ่งที่เตือนให้กับคนกลุ่มเสี่ยงได้รับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อตนเอง ไม่เป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาดกระจายเชื้อหยุดนิ่งกักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติ เอเชียวนาพรมถ่ายภาพสุนันทาบำรุงสวน NBT จันทบุรีรายงาน